ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุฒิและเพื่อนนะครับอีกหนึ่งหน่วยงานที่กำลังจะเปิดรับสมัคร นั่นก็คือ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับที่ กำลังจะเปิดรับสมัครสอบบรรจุเข้ารับราชการ แล้วก็มีอัตราว่างถึง100อัตรานะครับ ในการรับสมัครในรอบนี้ จะเป็นการรับสมัครด้วยตนเอง โดยรับสมัครตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2565 ไปจนถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 เนื่องจากว่าการรับสมัครสอบในรอบนี้เนี่ยเป็นการ สมัครสอบด้วยตนเอง แล้วก็ในการ สมัครสอบเนี่ยท่านจะต้อง มีเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะต้องแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกัน พี่วุฒิและเพื่อนได้สร้างกลุ่มไลน์ขึ้นมานะครับเพื่อที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารให้กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังจะสอบเป็นตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าเป็นตชด.เอาไว้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันได้ ใน กลุ่มไลน์นี้นะครับสแกน QR Code แล้วกดเพื่อนๆเข้ามาสื่อสารพูดคุยกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ รายละเอียดในการรับสมัครสอบเนี่ย 27 มิถุนายนถึง 11 กรกฎาคม ไฟล์ PDF ที่เป็นไฟล์ประกาศรับสมัครจะแชร์ให้ในกลุ่มไลน์นะครับ ซึ่ง ในการรับสมัครสอบในรอบนี้เนี่ย ตำแหน่งที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งครูปท.1 สังกัด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีอัตราว่าง100อัตราตามนี้นะครับ นี่รายละเอียดต้องดูในประกาศได้ คุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครสอบนะครับ จะต้อง มีคุณสมบัติทั่วไปแล้วก็ไม่มีลักษณะต้องห้าม ใน การเป็นข้าราชการตำรวจ ตามภาคผนวกในท้ายประกาศนี้ แล้วก็ คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งเนี่ยผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับม.ปลายคือม.6 ก็ได้ ปวช.ก็ได้ นะครับ แล้วก็เป็น ศิษย์เก่าของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน โดยใช้เวลาศึกษาในโรงเรียนตระเวนชายแดนไม่น้อยกว่า3ปี หรือ ขณะเรียนในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนั้นโรงเรียนได้โอนย้ายไปสังกัดส่วนราชการอื่นแล้ว โดยได้ศึกษาต่อจนจบ ชั้นสูงสุด และผู้สมัครสอบจะต้องมีภูมิลำเนาขณะเปิดรับสมัครอยู่ในพื้นที่ ที่เปิดรับสมัครโดยต่อเนื่องอย่างน้อย1ปีนับจนถึงวันปิดรับสมัคร ในการรับสมัครสอบในรอบนี้นะครับ 27 มิถุนาจนถึง 11 กรกฎาคม 2565 ในเวลาราชการนะครับ 8:30 นถึง 4:30 นไม่เว้นวันหยุดราชการ ผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โดยหลักฐานในการสมัครสอบเนี่ยหนึ่งก็คือใบสมัครสอบตามแบบที่กำหนด พร้อมรูปถ่ายครึ่งตัวหน้าตรงไม่สวมหมวกและไม่สวมแว่นตาสีเข้ม ขนาด 1.5 คูณ 2 นิ้ว 4 รูป และก็ถ่ายไว้ไม่เกิน 3 เดือนนับจนถึงวันปิดรับสมัคร ทะเบียนบ้านบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง หรือใบแทนบัตรประจำตัวประชาชนที่มีรูปถ่ายพร้อมสำเนาอย่างละ3ฉบับนะครับ แล้วก็หลักฐานว่าน้องสำเร็จการศึกษาในระดับม.6 หรือปวชหรือเทียบเท่า พร้อมสำเนา3ฉบับ แล้วก็หลักฐานแสดงว่าสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนฉบับจริงพร้อมสำเนา3ฉบับ กรณีที่เป็นชายเนี่ยจะต้องนำหลักฐานทางทหารตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจำนวน2ฉบับ นั่นคือสด8หรือสด9นะครับสด8สด9สด10นะครับแล้วก็ผู้ที่สำเร็จการศึกษา วิชาทหาร3ปีขึ้นไปเนี่ยใช้หลักฐาน แบบสด8ได้นะครับ ใน รายละเอียดต่างๆนะครับการรับสมัครสอบเนี่ยสถานที่รับสมัครสอบนะครับ ก็คือ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 11 12 13 14 21 22 23 24 31 32 33 34 41 43 แล้วก็ 44 โดยจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกเนี่ย 18 กรกฎาคม 2565 แล้วก็จัดทดสอบ 20 กรกฎาคม 2565 โดยจะมีการประกาศผลการทดสอบความรู้ และสิทธิ์ในการเข้ารับการทดสอบภาคความเหมาะสมในวันที่ 22 กรกฎาคมเร็วนะครับตามไทม์ไลน์นี้ แล้วก็สอบสัมภาษณ์ 26 กรกฎาคม ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่านผู้ผ่านการสัมภาษณ์ ทดสอบสุขภาพจิตพิมพ์ลายนิ้วมือ 27 กรกฎาคม ตรวจร่างกายตรวจสุขภาพจิตพิมพ์ลายนิ้วมือ 1-3 สิงหา แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้รับการคัดเลือก และผู้สำรองเนี่ย 22 กันยายน 2565 กำหนดแจ้งประกาศณสถานที่รับสมัครโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน และก็เว็บไซต์ของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ ในรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกลุ่มไลน์ที่แจ้งในครั้งแรกนะครับ นี่คืออีกหนึ่งหน่วยงานที่กำลังเปิดรับสมัครสอบ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชด.ขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อนะครับและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ